วันนี้ตาต้าพาเที่ยวจะพา มานั่งเรือที่คลองแสนแสบนะครับ จาก ผ่านฟ้าลีลาศนะครับ จะไปประตูน้ำกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เรือไปประตูน้ำ ตอนนี้ตาต้าพาเที่ยวมาขึ้นเรือแล้วนะครับ เดี๋ยว จะไปประตูน้ำกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สะพานผ่านฟ้าลีลาศนะครับ จะไปประตูน้ำกัน เดี๋ยวรอ ผู้โดยสารสักครู่นะครับ สะพานผ่านฟ้าลีลาศนะครับ ตอนนี้กำลังนั่งเรือจะไปประตูน้ำนะครับ เรือที่วิ่งที่คลองแสนแสบนะครับ ตอนนี้ก็รอ ผู้โดยสารนะครับผู้โดยสารจะไม่เยอะเท่าไหร่ รอสักพักหนึ่งก็จะออกแล้ว เจ้าหน้าที่มาเก็บตั๋ว ประตูน้ำครับ ประตูน้ำ10 บาท เรือโดยสารคลองแสนแสบ เป็นการบริการเรือด่วนในคลองแสนแสบและ คลองมหานาค ซึ่งมีเส้นทางระหว่างท่าน้ำศรีบุญเรือง ในบางกะปิจนถึง ท่าสะพานผ่านฟ้าลีลาศเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย โดยจุดต่อเรืออยู่ที่ท่าประตูน้ำรวมทั้งหมด 28 ท่าเรือ เปิดบริการครั้งแรกในวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2533 จากการชักชวนของ พลตรีจำลองศรีเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในสมัยนั้น เส้นทางการเดินเรือยาวประมาณ 18 กิโลเมตร โดยผู้โดยสารที่มาใช้บริการ วันละกว่า 40,000 คน ก็จะเป็น บ้านเรือริมคลองนะครับ ตรงนี้จะเป็นตลาดโบเบ้นะครับ ตลาดโบเบ้ที่เป็นค้าเสื้อผ้า ขายส่งนะ ชมวิถีชีวิตสองฝั่งคลอง ลมหุบนะลมหุบลงมาเพราะสะพานมันต่ำต้อง ลมหุบลงมาก่อน เดี๋ยวพอเลยสะพานเราก็จะ ขึ้นมาเหมือนเดิม ตอนนี้สะพานต่ำ พับหลังคาลงแล้วก็เอาหลังคาขึ้นเหมือนเดิม วิถีชีวิตริมคลองแม่น้ำนะ ปิงวิ่งแรงมาก ถึงแล้วนะครับท่าเรือประตูน้ำนะครับ ท่าเรือประตูน้ำนะ ถึงแล้วครับ ตอนนี้ตาต้าพาเที่ยวมาถึงท่าเรือประตูน้ำแล้วนะครับ ลงเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ตาต้าพาเที่ยวก็มาถึงท่าเรือประตูน้ำแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามตาต้าพาเที่ยวมาโดยตลอดนะครับขอให้ทุกท่านจงมีความสุขมากๆนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ